สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo
ก่อนอื่นครับฝาก FC ทุกท่านนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้กับช่องคนรักช้างของเราด้วยนะครับ
หน้าที่ยิ่งใหญ่สายตรวจท่องไพรจะพาไปดู เพื่อน้องได้รู้ว่าที่บนภูมีดีมากมาย จะพาไปดูท่านได้รู้ดินแดนพงไพร ก็แม่กำปองนั่นไง ที่ใครๆก็แวะเวียนมา แดนที่แปลกหมู่บ้านแทรกอยู่กลางภูเขา อยู่ในดงลำเนาตรงซอกภูเขามีลำธาร เป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญของชาวประชาไปเล่นชมวัดวา ชื่อวัดกันทราพุทธไปขอพร Tampaidoo ไฮไลท์บนภูสูงเด่น ที่สร้างไว้เป็นถ่ายรูปเป็นอนุสรณ์ หรือจิบกาแฟนั่งชิวๆมองวิวก่อนจรใครได้ขึ้นไปพักผ่อน หรือว่าจองนอนดูทิวพงไพร หน้าที่สายตรวจยินดีรับใช้ให้บริการ เพื่อพี่น้องวงวานได้เที่ยวสำราญด้วยความปลอดภัย คำสั่งผบ.ที่สั่งการลงมานั่นไง น้องปลอดภัย สายตรวจท่องไพรรับใช้ดูแล Tampaidoo ไฮไลท์ขึ้นภูสูงเด่น สร้างไว้เป็นถ่ายรูปเป็นอนุสรณ์ หรือจิบกาแฟนั่งชิวๆมองวิวก่อนจรใครได้ไปพักผ่อน หรือว่าจองนอนดูทิวพงไพร หน้าที่สายตรวจที่รับใช้ให้บริการ เพื่อพี่น้องวงวานได้เที่ยวสำราญบนความปลอดภัย คำสั่งผบ.ที่สั่งการลงมานั่นไงเพื่อให้น้องปลอดภัย สายตรวจไทยรับใช้ดูแล เพื่อให้น้องปลอดภัย สายตรวจท่องไทย ให้บริการ
โอ้ พอดีเลยเดี๋ยวเจ็บเปล่า
หน้าที่ยิ่งใหญ่สายตรวจท่องไพรจะพาไป
เดี๋ยวน้องนอนก่อน
ด
สันทรายสันูน้ำเอง
เพื่อน้องได้รู้
หัวสองสนาม
ว่าที่บนภูมีดีมากมาย
รถชูชีพ ขาเข้าเลยพีที
จะพาไปดูท่านได้รู้ดินแดนพงไพร
ประสบเหตุพอดี
ก็แม่กำปองนั่นไง
เรายชนท้ายรถ เก๋ง
ที่ใครๆก็แวะเวียนมา
ขอ 30 รอดูก่อน
ดินแดนที่แปลกหมู่บ้านแทรกอยู่กลางหุบเขา
เปิดใช่ไหม อยู่นี่ก่อนนะ
อยู่ในดง
ขออยู่นะ พอชนท้ายน้องอยู่เดี๋ยวรอร้อยเวรก่อน
ลำเนาบนซอกภูเขามีรำธารา
ขอไปขี่ก่อนเนาะเพราะว่าอยู่ในที่เกิดเหตุก่อนเนาะ
เป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญของชาวประชาเดินเล่นเที่ยวชมวัดวา
อันนี้ก็ข้างหน้าเหรอ เจ้าอยู่นี่ก่อนนะ
ชื่อวัดกันทราพุทธไปขอพร
มันน่าจะหลบอันนี้อะไรเนาะ โอเคพี่ไปก่อนนะ ลงรถก่อนนะครับผมไป
ติด Tampaidoo ไฮไลท์บนภูสูงเด่น
รถคันไหน เจ็บเนาะเราด้วยใช่ไหม โอ้ได้แล้ว
ที่สร้างไว้เป็นถ่ายรูปเป็นอนุส
น้อง ปิดมอไซค์ให้หน่อยดิ
รณ์ หรือจิบกาแฟนั่งชิวๆมองวิวก่อนจรใครได้ขึ้นไปพักผ่อน
เจ็บหนักเลยเดี๋ยวรอเรียกรถ
ขึ้นไหว้จองนอนดูทิวพงไพร
กู้ภัยกู้ชีพ ตอนนั้นเอง ตอนนั้นเองก่อนนะ
หน้าที่สายตรวจยินดีรับใช้ให้บริการ
ถูกต้องอยู่ในระยะ50 เมตร
เพื่อพี่น้องวงวานได้เที่ยวสำราญบนความปลอดภัย คำสั่งผบ.ที่สั่งการมานั่นไง
เดี๋ยวเรียกร้อยเวรให้น้องเจ็บหนักว่าน้องกัน ไหวอยู่เนาะ
น้องปลอดภัย สายตรวจท่องไพรรับใช้ ดูแล
เดี๋ยวรอร้อยเวรนะน้องเนาะ
ฝาก FC ทุกท่านกด Super Thanks
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Tampaidoo ด้วยครับ